Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพี่อ้อมกินเพลินวันนี้เรามาทานน้ำพริกยามเย็นกันนะคะ แต่ก่อนจะทานเราไป ล้างมือกันก่อนดีกว่า เพื่อความสะอาด ล้างมือเรียบร้อยแล้วเราก็ทานกันเลย วันนี้ก็จะมี กากหมูแล้วก็มะเขือม่วง แล้วก็น้ำพริกตาแดงนะคะ เย็นนี้เราก็มาทานกันแค่นี้ ก็ข้าวสวยร้อนๆน่าอร่อยนะ ทานกันเลยดีกว่า ไม่ต้องรอช้า เดี๋ยวมันจะมืด <laughs> มืดไปกันใหญ่ทีนี้ นี่เราว่าจะเปิดมือนะ ลองเปิดมือกันดีกว่า ทานมือกันเลยนะคะ ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เคยลองทานมือนะ วันนี้จะลองดู ถ้าเลอะต้องขออภัยด้วยนะคะ อืม กรอบมากอะ ถ้าเลอะต้องขออภัยด้วยนะ เพราะไม่เคยทานมือเลย เขาทานมือกันเราก็เลยอยากลองเนี่ยว่าจะอร่อยไหม ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงที่นครปฐมนะคะ บ้านพี่เองค่ะ ก็มาทานกันตอนหกโมงเย็นเนี่ยแหละ ครั้งแรก สุดยอดมากเลยน้ำพริก ตาแดง กินกับมือ นึกถึงสมัยก่อนเลย กินด้วยมืออร่อยมาก น้ำมูกเริ่มมาขอเผ็ด สุดยอด เผ็ดมาก ขอน้ำก่อนละกัน ชื่นใจค่อยหายเผ็ดหน่อย จะมืดแล้วนะคะ กากหมูร้านนี้กรอบมาก ผักก็สดมาก กรอบอ่ะ กรอบสุดยอด เติมน้ำพริกหน่อย ถ้าเลอะเทอะหรือไม่สุภาพต้องขออภัยด้วยนะคะ เลอะเทอะจริงๆเลย <laughs> เลอะเทอะจริงๆเลยนะคะ ครั้งแรก เอาจะหมดแล้ว งั้นพี่อ้อมขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เผ็ดไม่ไหวแล้ว <laughs> กินได้แค่นี้ถือว่าเยอะแล้วเนี่ย ปกติ กินข้าวไม่ค่อยเยอะขนาดนี้ กินหน่อยเดียว แต่กลับอาจจะเยอะ <laughs> เน้นกลับ งั้นอย่าลืม ช่วยเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปให้พี่อ้อมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเนอะขอบคุณค่ะ บาย